ครับทุกท่านครับ บ้านสวนบึงภูเลิศ ร่วมกับ TNT TV ครับ เรามาปลูก ทุเรียน หมอนทอง พื้นที่ดินที่ไม่ค่อยดีนะฮะเป็นดิน หินทั้งนั้นเลย ที่บ้านสวนบึงภูเลิศเราครับ จังหวัดลำพูน เราลงในพื้นที่แปลงนี้นะฮะ ไปสี่สิบต้นนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับหน้าบ้านบ้างหลังบ้านบ้างข้างบ้านบ้างข้างรั้วบ้างริมรั้วบ้าง ปลูกไปเลยนะครับ ดูซิว่าจะได้ผลขนาดไหน เรามาปลูกกันเลยครับผม ดินนี่เพิ่งขุดนะครับ นี่ดู เทออกเลยครับ ทุเรียนหมอนทอง นี่นะฮะ ประมาณนี้นะโอ้โห ไม่ไหวซะแล้ว แตกนะฮะไม่เป็นไร หันหน้าไปรับแสงทิศตะวันออกนะครับ จะให้ ลากลอยนิดหน่อยนะครับลากลอย กับพื้น เห็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับ วันนี้วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ กับบ้านสวนบึงภูเลิศปลูกทุเรียนหมอนทองอีกสี่ปีได้กินครับ ช่วยกด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่อง TNT TV ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ